มี
ขอบคุณครับ
กับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ สุดยอด
50 คน 50 ท่าน 50 ชุดเหลือกี่ชุดพี่ดม
ครับผม
เหลือกี่ชุดรอบนี้
โอ้เหลือไม่กี่ชุดเลย
เหลือไม่กี่ชุดนะครับวันนี้ก้อนใหญ่ๆปกติ
เหลือไม่กี่ชุดแล้ว
38-40 บาท 1 ก้อนนะครับเซตนี้ 3 ก้อนบวกอีก 3 ก้อนน้อยนะครับ150
ใช่
บาทเหลือเพียง100 บาท
จ้ะโอ้ 100 บาท
มา เป็นโปรโมชั่นพิเศษมายามพี่ยามน้องและขออนุญาตเปิดไฟ
ทำไม
เปิดดูว่าเจ้าภาพสวยหล่อแค่ไหน
โอ้เจ้าภาพ
ไอ้หล่าเบิ่งน้ำแน่
เนี่ย
มากันเป็นทีม
น่ารัก
เสื้อทีมนี่เจ้าภาพทั้งนั้นเลย
เลย นี่
โอ้ยมีแต่ผู้งามๆอีกดีตัวนี้พ่อ
แม่
งามตัว
ตัว
งามงามทั้งหน้าตางามทั้งจิตใจ
เฮ้พ่อหลอด
ครับ
ด้วย
เฮ้พ่อหลอด
เปิดไฟเปิดทำไมกับอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มสมโมที
ตอนนี้เหลือ2 ชุดเลย
ดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีค่ะ
ผสมสารสกัดจาก
โสม
ขวดใหญ่ๆแค่
10 บาท
10 บาทนะจ๊ะหาซื้อได้ที่
ร้าน
ร้าน
ตู้แช่
สะดวกซื้อที่มีตู้แช่นะครับแช่เย็นนะครับ น้ำจะ แก้วจักใบหนึ่ง
แก้วจะใบหนึ่ง
แล้วก็เติมโซดาเข้าไปมีน้ำแข็งด้วยผสมด้วยเครื่องดื่มโสมจะได้ทั้งความซ่าและความหวานความสดชื่นเปิดไฟเรียบร้อยขออายุ
18 ปีขึ้นไป
ต่อแถวไปที่บูธงานของเราแจกฟรีคนละ
1 ขวดค่ะ
1 ขวด
เดินไปได้เลยนะจ๊ะขอสัก3 แถวจาก18 ปีขึ้นไป
จ้ะ สามแถวนะครับให้
นะครับ พี่โดมเหลือไหมถ้าเหลือยกมาให้ทางเจ้าภาพสักหนึ่งกล่องไหมพี่ เอานะครับเดี๋ยว
เข้าแถวให้เป็นสาวน้อยด้วยนะจ๊ะ
พี่โดมแบกมาให้เจ้าภาพด้านนี้เลยก็ได้เจ้าภาพอยู่ตรงนี้หมดเลยเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอที
คาใจ ทำไมต้องเข้าแถวให้เป็นสาวน้อย
เอาวงสาวหน่อยดิ
อ้าว
มาระเบียบว่าได้ไหม
เอา
18 ปีขึ้นไปจ้ะเดินไปรับได้เลยนะจ๊ะกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีอ้าวอุ๋งอิง2 เพลงลูกมา
มา
ใส่มาสร้างเขาค่ะ
แล้วหลังจากนั้น เอาอาจารย์ไสวาสร้างเขาต่อจากนั้นจะได้เชิญท่านพิธีกรขึ้นสู่บนเวทีวันนี้มีนางรำสวยๆนะครับจากทางวัฒนธรรมอำเภอเฮาเด้
ใช่ โอ้โห สุดยอดสุดยอด
มาพร้อมท่านพ่อเมืองท่านนายอำเภอมาด้วยวันนี้
ครับโอ้โห
โดนๆจะมีโอกาสมายามพี่น้องทั้งอุบลรัฐนะครับเมื่อคืนนี้ยามพี่น้องอยู่ที่
แมน
โคราช ไปอยู่โคราช2
อำเภอ
วัน
ครับ
ไปอยู่ที่หนองบุญมากและกะคำ
โคราชบ้านเองเหรอ
จ้าและกะคำมาทางชุมพวง
พูดได้แล้ว
อุ๋งอิงไปอยู่โคราช
พูดได้แล้ว 2 วัน
2 วันพูดโคราชได้ไหมลูก
พูดได้ยัง
ได้แล้ว
โคราชอะไรโคราชอะไร
ได้
โคราชผสมลาวค่ะ
ไม่โคราชกันเอง
โคราชบ้านโคราชบ้าน
โคราชบ้านเอง
จ้านี่
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เก่ง
อันนี้อยู่ไปหากินแถวสุรินทร์จนพูดภาษาสุรินทร์คล่องเลยนะ
ใช้เวลา2 วัน จนพูดภาษาสุรินทร์คล่อง
อุ๋งอิงนี่พูดภาษาทักทายพี่น้องทางอุบลรัฐที่ลูก
แม่ นี่หนึ่ง
จึงการไม่เอาพร้อมก็โอนนะคะ
เอา
แม่
แม่นปะ
คอยมักมองนี่ละ
จุกราไม่เอาบรงระโอนกรุบกรุบเรียแซมไซแต่ของอุงอิงนี้
ครับ จุงกระ
ไม่เอาพร้อมกับโอน
เอาพร้อมก็โอน
โอนเข้าที่บัญชี
มีฮอตเลนไส้ปะนะ
จังหน่อยข่อยสิพาไปอยู่บ้านข่อย
ไปใส่
สิพาไปเรียนรู้ภาษาผู้ไทยบัดนี้
ภาษาพูไทยพี่เลิศ
แม่ พี่เลอ
โอ
ไป้ซะเลย
ไปซะเลย
เอ็นเอาเลอมา ไปก็เลอมา
ไปเก็บมะเขือ
เรียบร้อย
อ่ะไปสองเพลงอาจารย์จะได้เชิญคณะกรรมการขึ้นสู่เวทีเป็นการ check sound ดนตรีนะครับและเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ในบ้านนะครับตอนนี้อุ้งอิง
ออกแล้ว
มา
ผู้ใดบอกผมว่าคือวะ
ที่นี่
ว่าเป็นหนูหน้า
<laughs>
คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ หูสึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งแต่เลิกจากเขา พัดไปเว้ากับเขาตอนใด หูจักแบบใด ฐานะใดบอกน้องได้บ่ ป่านนั้นว่าบ่ขอพบขอ พอ ป่านนั้นขอบ่ไป วุ่นวาย แล้วพัดเห็นไปเม่นหูปเขาแล้วพัดแชทไปเว้ากันอยู่ลา มาเว้าแบบท้าทายคิดแน่บ่ใจแฟนใหม่ก็หัวเป็น บ่คือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้า กัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังสันอ้ายฮักได้บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีภัยอยากให้แฟนไปบอกกับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คือหยังก็คือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันเป็น น้องไอ้สิคือจังใดหรือว่าไอ้หับใดถ้าน้องเฮ็ดจังสี บ่คือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังสันอ้ายหับได้บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกคิดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีภายอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสังเขาพัดกับไปเว้ากับเขาตอนไหน คันบ่ได้คือหยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่คันแม่น้องไอ้ายสิคือจังใดหรือว่าอ้ายหับได้ว่าน้องเฮ็ดจังสี มันบ่มีภายอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสังเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนนั้น คันบ่ได้คือหยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่คันแม่น้องไอ้ายสิคือจังใดหรือว่าอ้ายหับได้ก็น้องเฮ็ดจังสีคันแม่น้องไอ้ายสิคือจังใดหรือว่าอ้ายหับได้ คันน้องเฮ็ดจังสี ขอบคุณค่ะ